หลังจากที่เราลงไปก็มียอดสั่งเยอะมาก เป็นยอดแบบ made order นะคะลูกค้าสั่งทำห้อยตามที่ตัวเองต้องการเลยสำหรับรุ่นแรกนะ เป็นซีรีส์แบบหัวมังกรนะคะ ได้สององค์หน้าและหลังค่ะ ใช้กันแบบตามใจเลยนะคะ คุ้มครองข้างหน้าและข้างหลังค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ สั่งเป็นแบบกะลาจัดเต็มแบบ6หัวเลยจ้า ทุกปล้องนะคะ จัดเต็มทั้งหัวมังกรแบบเป็นกะลาใส่ง่ายไม่อุ้มน้ำนะคะ เป็นสไตล์แบบคั่วเพชรค่ะ ความยาวก็เลือกได้ตามต้องการด้วยจ้ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ อยากห้อยแบบ 4 องค์ค่ะ หน้า 3 หลัง1ไปแบบหัวขุนฝังเพชรเพชรทองขั้นทรายเพชรห้อยพระแบบเรียงตัวสวยมากและด้านหลังก็เป็นแบบเกลียวหมุนแล้วก็ห้อยได้อีกองค์หนึ่งด้วยจ้ะงานนะคะจะเป็นงานชุบทองแท้ 18K นะคะลอกไม่ดำแต่อย่าโดนสารเคมีค่ะ และอีกเส้นหนึ่งสั่งยาวพิเศษหัวขุนลงยาขั้นฝังเพชรอันนี้จัดเต็มเม็ดทองพร้อมขั้นกะลาทุกๆปล้องไปเลยจ้ะโอ้ยอลังการมากความยาวลูกค้า request อยู่ที่ 27 นิ้วค่ะออกมาก็สวยกำลังดี สวยงามไม่เหมือนใครจัดเต็มอ่ะดูดีเหมาะกับเศรษฐกิจในช่วงนี้มากๆ มีอีกมากมายหลากหลายสไตล์ที่คุณสามารถออกแบบสั่งทำได้พิเศษกับเราทองรักศิริคลองหลวงหนึ่งด้านของ accessory เกี่ยวกับพระจัดเต็มได้ทุกรูปแบบ ซื้อกันได้นะคะ กดด้านหน้าลิงก์โปรไฟล์ TikTok หาเราทาง Facebook ห้างทองรักศิริคลองหลวงค่ะ